สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟห้าสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งเอาไว้เดินทางกับครอบครัวนะผมวันนี้เรามีมาแนะนำแล้วเป็นรถประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยและเป็นอัลฟาร์ดย่อมๆเลยนะฮะคันนี้ TOYOTA SIENTA รุ่นท็อปสุดคือรุ่น V นะฮะเดี๋ยวจะเป็นยังไงน่าใช้แค่ไหนนะครับติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เรามาดูรายละเอียดของเจ้าคันนี้นะครับ TOYOTA SIENTA หนึ่งจุดห้า V นะคือรุ่นท็อปนะฮะรุ่นท็อปก็จะได้ฟังก์ชันการใช้งานที่เยอะมากๆนะฮะเยอะกว่ารุ่น G แบบมากๆเลยนะเออคันนี้ปีโมเดล สองพันสิบเจ็ด นะฮะจดทะเบียนในปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลราคาณตอนนี้อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาท ตอนออกห้างตอนนั้นอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาท ซึ่งแม่งแพงที่สุดในกลุ่มเลยนะแพงกว่า Xpander อีกนะฮะ Xpander ปีโมเดล สองพันสิบเก้า จะราคาอยู่ที่รู้สึกว่าจะ แปดแสนสามหรือ แปดแสนสี่ เนี่ยแหละจำไม่ได้นะฮะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะแต่รุ่นเริ่มต้นของ Xpander อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาท แต่ถ้าเป็น Suzuki Ertiga ที่เป็นขนาดแบบใกล้เคียงกัน เจ็ด ที่นั่งเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่ใช่ประตูสไลด์ไฟฟ้า ตัวท็อปสุดอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะหรือว่าจะเป็นตัว Minor Change เพิ่มออปชันก็อยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นะฮะซึ่งมันก็ยังถูกกว่าอยู่ดีเนาะไอ้คันนี้เนี่ยตัวท็อปสุดอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นสามพัน นะฮะซึ่งแพงสุดในกลุ่มแล้วนะคือได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาแค่นั้นไอ้พวกเจ้าพวกนั้นมันคือประตูเปิดธรรมดาไงอ่ะก็ลองแลกกันดูนะฮะแต่ตอนนี้ราคาโคตรน่าจับจองเลยนะ ห้าแสนแปดหมื่น นะฮะไม่แพงแล้วนะฮะฟังก์ชันการใช้งานมีมาให้ครบเลยนะเริ่มจากด้านหน้าเลยด้านหน้าเนี่ยโคมไฟหน้าคุณจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งไฟใหญ่แล้วก็ไฟสูงนะเป็น แอล อี ดี หมดนะฮะเป็นไฟสีขาวส่องสว่างโคตรไกลนะฮะแล้วก็ตรงขอบขอบของไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟหรี่นะฮะเป็นเส้นนะเป็นไฟหรี่นะฮะไอ้ขอบขอบตรงนี้นะฮะสวยงามนะฮะสวยงามมากนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้ธรรมดาส่วนไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านล่างนะฮะนี่นะนี่ไม่ใช่ไฟตัดหมอกนี่คือไฟ Daytime Running Light นะจะเปิดกลางวันนะฮะเออหลายๆท่านเข้าใจผิดคิดว่าเป็นไฟตัดหมอกไม่ใช่นะมันคือไฟ Daytime Running Light และการดีไซน์เนี่ยคือมันจะจะบอกว่ามันจะเหมือนทุเรียนนะถ้าคุณชอบทุเรียนคุณก็คือจะชอบนะแต่ถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบไงนะการดีไซน์มันคือจะแปลกแหวกแนวไปเลยนะจากโตโยต้านะฮะปกติโตโยต้าจะเป็นแบบเอกลักษณ์นิยมไงอนุรักษ์นิยมนะฮะดูโบราณโบราณหน่อยนะแต่พอมาเป็น Sienta นี่คือแหวกแนวมากๆนะฮะชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะครับด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กอลลอยขนาด สิบหก นิ้วมานะฮะเป็นล้อแม็กสี two-tone เฉพาะรุ่น V เท่านั้นถัดขึ้นมาด้านบนนะฮะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้อ่าเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบ Smart Entry นะกุญแจอัจฉริยะเพียงแค่คุณสัมผัสเบาๆนะฮะรถก็จะล็อกแต่ถ้าคุณจะเปิดคุณแค่เอามือสวมลงไปรถก็จะเปิดนะฮะคือสะดวกสบายมากๆกุญแจเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยแล้วสามารถสั่งเปิดประตูสไลด์ได้ทั้งสองฝั่งเลยจากรีโมทนะฮะซึ่งมันดูทันสมัยไฮโซมากๆนะฮะแต่ถ้าเป็นรุ่น G ไม่มีนะเว้ยรุ่น G ไม่มีนะฮะรุ่น G จะเป็นกุญแจเสียบนะไม่ใช่ smart key นะมีกันสาดมาให้ทั้งสี่บานตรงรุ่นจากโตโยต้านะเป็นกันสาดแบบอย่างดีพลาสติกอย่างแข็งนะเป็นพลาสติกอย่างแข็งเลยสวยงามมากๆอ่าทีนี้ด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็ มีกล้องมองหลังนะ มีกล้องมองหลังมาให้ parking sensor ไม่มีถ้าเป็นรุ่น G คุณจะได้ parking sensor แทนนะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่น V คุณได้กล้องมองหลังนะ ซึ่งภาพคมชัดไหมก็ระดับหนึ่งนะ ระดับหนึ่งถ้าเปิด YouTube ประมาณ สามร้อยหกสิบ พี อ่ะประมาณนั้นนะ กลางค่ำกลางคืนก็โอเคมองยังพอมองรู้เรื่องนะ มีโลโก้รุ่น V มาให้ มี Sienta ติดมาให้ด้านซ้ายนะ บ่งบอกว่าคันนี้คือรุ่น Sienta นะ ไฟท้ายนะครับผมไอ้ตรงนี้นะจะเป็นหลอด แอล อี ดี นะสำหรับตัวไฟเบรกนะฮะ ไฟเบรกนะเป็น แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็ไฟหรี่ตรงขอบขอบก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟตรงนี้นะเป็นไฟถอยเป็นหลอดไส้ธรรมดานะฮะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะ ก็คือจะเป็นการผสมผสานระหว่างหลอดไส้กับหลอด แอล อี ดี ผสมกันเนาะ ก็จะดูแบบดูมันออปชันมันจะเยอะๆหน่อยนะ ถ้าเป็นรุ่น G มันจะเป็นหลอดไส้ธรรมดาแบบทั้งโคมไง แต่ถ้าเป็นรุ่น V เนี่ยมันจะมี แอล อี ดี ผสมมาด้วยนะ ก็ดูสวยงามดีนะ มันจะมีไฟ guideline นะ เป็นไฟหรี่นะ เป็นลูกศรชี้เข้าอย่างนี้นะก็ตามนั้นนะฮะ ส่วนสภาพสีเราเก็บงานเก็บให้หมดแล้ว เราเก็บให้หมดแล้ว ริ้วรอยไม่มีเลยนะฮะ ทั้งด้านหน้าด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวาไม่มีริ้วรอยเลย สภาพโคตรสวยคันนี้พร้อมใช้นะ เลขไมล์ไม่เยอะ เก้าหมื่นแปดพัน โลนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นแบบไหน แรงม้าเท่าไหร่ ขับแล้วรู้สึกยังไงนะครับ แล้วโครงสร้างสวยแค่ไหนตามเลยครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ เจ้า Sienta รุ่นนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์เดียวกับ Toyota Vios ที่เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะฮะ ก็คือเครื่องยนต์แม่งบล็อกเดียวกันเลย สอง เอ็น อาร์ เอฟ อี นะฮะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าเนาะ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะฮะ ก็เครื่องเดียวกัน เกียร์ก็เกียร์เดียวกันนะ เป็นเกียร์ Super ซี วี ที ไอ นะฮะเออแต่ว่าตัว Sienta เนี่ยมันน้ำหนักมันเยอะกว่า Vios นะฮะ เวลาอ่าเวลาเราขับอัตราการเร่งอะไรมันจะไม่ตอบสนองไวเท่าตัว Vios เพราะ Vios รถมันเบากว่านะฮะ ตัว Sienta มันหนักนะ แต่ว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะฮะ เจ้า Sienta เนี่ยถ้าขับจริงๆ จังๆ แบบใช้งานทั่วไปนะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรมีแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าออกต่างจังหวัดผมเคยทำได้อยู่ที่ประมาณ สิบแปด นะ สิบแปด สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากๆ แล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยถังมันไม่ใหญ่ อันนี้คือข้อด้อยของเขานะ ถังน้ำมันไม่ใหญ่นะฮะ เติมน้ำมันอยู่ประมาณอ่าห้าร้อยกว่าบาทเต็มถังแล้ววิ่งได้ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลนะตามตามหน้าปัดที่เขาขึ้นนะ แต่เอาจริงๆมันไม่ถึงนะ จริงๆก็อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ต้นๆนะ ถ้าเติมเต็มถังแบบ ห้าร้อย กว่าบาทอ่ะก็อยู่วิ่งได้อยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลนะฮะ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่าโอเคประหยัดน้ำมันในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าประหยัดกว่านี้มันจะดีมากๆเลย แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะ ซึ่งน้ำมัน อี ยี่สิบ ถือว่าถูกมากๆแล้ว เติมไปเถอะนะ อี ยี่สิบ มันไม่มีปัญหากับเครื่องยนต์หรอก เครื่องยนต์เขาทำให้มันรองรับได้ ผมก็เติม อี ยี่สิบ มา ผมเติมมาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วมันก็ยังไม่พังนะ มันก็ยังใช้งานดีอยู่นะ อัตราการเร่งอะไรก็มาตอบสนองไวอยู่นะฮะ เออ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะ คุณไม่ต้องไปกลัวนะ คุณไม่ต้องไปกลัว คุณอย่าไปเสพสื่อมากนะฮะ โอเคนะครับสำหรับโครงสร้างเจ้าคันนี้ก็สวยเดิมนะฮะ ไม่มีชนหนักนะ ไม่มีพลิกคว่ำนะ สภาพดีมากนะ ฝากระโปรงเดิมแก้มข้างคันหน้าเดิมๆนะ คุณได้รถสวยๆไปใช้เลยนะ กุญแจมีให้สองดอกด้วยคันนี้นะ กุญแจมีให้สองดอกนะครับ สภาพขนาดนี้เนี่ยราคา ห้าแสนแปดหมื่น ผมบอกเลยว่าซื้อไปไม่ผิดหวังหรอก ซื้อไปใช้นะ ซื้อไปใช้ นะครับสำหรับเครื่องยนต์โอเคนะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านข้างกันนะเออแล้วผมจะบอกอย่างหนึ่งช่วงล่างนะฮะช่วงล่างของเจ้า Sienta เนี่ยถ้าเทียบกับคู่แข่งที่เป็นประตูสไลด์เหมือนกันอย่าง Honda Freed เนี่ย Sienta ดีกว่าเยอะ นะฮะ Sienta ดีกว่าเยอะเผลอๆจะเทียบเท่ากับตัว Mobilio แล้วก็ บี อาร์ วี ด้วยซ้ำนะแต่ว่าตัว Mobilio กับ บี อาร์ วี เนี่ยเอ่อมันรถมันต่ำกว่ารถมันต่ำกว่ามันก็เลยเวลาเราขับขี่เวลาเราเร่งแซงหรือว่าเราเปลี่ยนเลนกระทันหันน่ะไอตัว บี อาร์ วี กับ Mobilio มันจะทำได้ดีกว่าแต่ว่า Sienta เนี่ยอย่าไปทำกระทันหันอย่างนั้นนะเวลาเราจะเปลี่ยนเลนแบบหักหลบอะไรสักอย่างเนี่ยคุณอย่าไปทำนะมันอาจจะพลิกคว่ำได้เพราะว่าตัวรถมันสูงนะมันโคลงเคงกว่านะฮะเออนี่ก็บอกให้เป็นข้อมูลนะจากผู้ใช้งานจริงนะฮะเออเออโอเคสำหรับโครงสร้างด้านข้างก็สวยๆนะครับสวยๆเลยไม่มีชนหนักไม่มีทำสีไม่มีซ่อมแซมตัวถังนะฮะทั้งสี่บานทั้งสี่ประตูแล้วก็ด้านหน้าและด้านท้ายนะครับไม่มีชนแน่นอนนะคันนี้รับประกันเลยนะซื้อไปก็เอาไปใช้งานนะซื้อไปใช้งานนะฮะสำหรับครอบครัวหกคนนะฮะครอบครัวหกคนเจ็ดคนอย่างเงี้ยนั่งได้นั่งได้ไม่มีปัญหานะเบาะแถวสามก็นั่งได้นะครับไม่อึดอัดด้วยเนาะเออแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเขาออกแบบมาเหมือนแบบเหมือนโรงหนังอ่ะมันจะเป็นขั้นบันไดเว้ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่นะคือแถวที่สองเนี่ยแถวที่สองเนี่ยมันมันจะต่ำระดับนี้ใช่ป่ะพอแถวที่สามมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนะเออเวลาเรานั่งเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าแถวสองแถวสามมันเหมือนอัศจรรย์อ่ะเหมือนเรานั่งดูดูกีฬานะมันมันจะเหมือนอัศจรรย์อย่างนี้นะมันจะเป็นขั้นบันไดนะซึ่งทำไมถึงออกแบบอย่างนี้เพื่อที่ว่าเบาะแถวสามเขาจะได้ดู entertainment เสพสื่อบันเทิงตอนเดินทางได้ด้วยนะเพราะว่าจะมีจอเพดานอยู่ตรงนี้อ่าจะมีจอเพดานนะฮะคือท่านนั่งอยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นหัวเรามันบังหรือว่าหัวหมอนแถวที่สองมันจะบังถ้าออกแบบอย่างนี้นะฮะเขาสามารถที่จะมองมาด้านหน้าได้แบบโปร่งโล่งแล้วก็จะไม่เวียนหัวจะไม่เออจะไม่อึดอัดมากนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเห็นจอตรงกลางได้ด้วยนะตรงนี้ก็การออกแบบที่ Toyota เขาทำมาดีมากๆนะฮะแต่อยากให้เพิ่มอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่ารุ่นเก่ามันมีแต่รุ่นใหม่มันมีแล้วนะก็คือที่พักแขนนะฮะสำหรับที่พักแขนแถวที่สองเนี่ยไม่มีเลยนะประตูสไลด์ไฟฟ้าไม่สามารถที่จะทำที่พักแขนที่ประตูได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยก็ไม่มีที่พักแขนตรงกลางด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็นพับเบาะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งไม่สามารถที่จะทำที่พักแขนได้เนาะตรงนี้ก็เป็นข้อด้อยของเจ้า Sienta โมเดลนี้ไปนะฮะแต่ว่าตัว Minor Change เขาทำแก้แก้งานมาให้แล้วก็คือมีที่พักแขนให้ด้านซ้ายและด้านขวานะเออตรงแต่รุ่นแรกมันยังไม่มีนะก็ต้องตัดสินใจกันดูนะอ่ะโครงสร้างเดิมโครงสร้างเดิมนะตากล้องกลัวไม่พาดูเว้ยมีการชี้ด้วยนะโครงสร้างเดิมคันนี้ผมรับประกันเลยว่าสวยจริงนะฮะฝากระโปรงท้ายเดิมๆไม่เคยถอดนะฮะไม่เคยแกะเลยแล้วก็หลุมอะไหล่เนี่ยนะฮะหลุมอะไหล่มันอยู่ตรงนี้นี่นะการถอดหลุมอะไหล่เนี่ย ถอดออกมาเนี่ยมันจะเจอแม่แรงเครื่องมือก่อนเอาออก นะฮะเอาออกแล้วก็มันจะมีพลาสติกปิดตรงนี้นะฮะซึ่งมันเก็บงานละเอียดมากเห็นไหมนี่นะนี่เจอยางอะไหล่กับตัวถังด้านล่างนะฮะเดิมๆนะฮะคันนี้เดิมๆสวยสติกเกอร์ข้อควรระวังยังติดอยู่เลยอ่ะไม่มีแกะออกลอกออกนะนี่นะสภาพสวยจริงคันนี้นะฮะแล้วก็ยางอะไหล่เป็นยางเป็นยางฉุกเฉินนะใช้งานแทนทดแทนไม่ได้นะมันไม่สามารถใช้งานทดแทนได้นะผมแจ้งเป็นข้อมูลนะเป็นเป็นยางฉุกเฉินเอาไว้วิ่งไปที่ร้านร้านยางเพื่อเปลี่ยนเอายางเดิมใส่นะฮะคุณอย่าไปใช้แบบจริงจังนะมันเป็นยางที่ เอาไว้ใช้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะนะมันไม่สามารถทดแทนยางยางจริงๆได้นะฮะแจ้งเป็นข้อมูลอีกแล้วนะฮะเออสำหรับท่านใดที่ซื้อไปนะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่าคันนี้เนี่ยถึงเครื่องยนต์มันจะเล็กแต่มันขับออกต่างจังหวัดได้ดีมากนะฮะ ขับออกต่างจังหวัดได้ดีได้ดีดีมากจริงๆนะเพราะว่าคันเร่งอะไรของเขาเนี่ยมัน มันตอบสนองไวเว้ยคือเรากดคันเร่งเบาๆอ่ะรถแม่งก็จะพุ่งเลยรอบมันจะดีดขึ้นไป สองพันห้าร้อย สามพัน เลยนะเพียงแค่คุณกดคันเร่งเบาๆเท่านั้นนะเออเวลาคุณเล่นเร่งแซงสิบล้อถนนสองเลนเงี้ยคุณไม่ต้องห่วงนะฮะว่าจะเร่งไม่พ้นนะคุณเหยียบให้มิดเหยียบให้มิดนะเหยียบให้มิดไปเลยนะฮะให้รอบมันขึ้นสูงๆพ้นแน่นอนนะไม่มีปัญหาขับทางไกลไม่ต้องกลัวนะครับคันนี้ขับปลอดภัยหายห่วงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันต่อนะว่ามีอะไรให้ใช้บ้างสำหรับรุ่น V นะฮะตามเลยครับ เรามาดูภายในเจ้า Sienta คันนี้นะฮะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ Dual Overhead Camshaft เป็น Dual วี วี ที ไอ นั่นแหละนะ มาพร้อมเกียร์ ซี วี ที นะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาท เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะฮะ คันนี้นะครับภายในรุ่น V เนี่ย การตกแต่งด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะฮะ พวงมาลัยก็จะหุ้มหนังด้ายส้มนะ ไอตัวเบาะเนี่ยผมบอกนิดนึงนะ มันมันเป็นอะไรที่ต้องบอกนะ คือถ้าคุณเบื่อเบาะหนัง คุณสามารถที่จะเอาหนังออกได้ ข้างล่างมันเป็นเบาะผ้าเว้ย คือ Toyota เนี่ยเขาเอาเข้ามาจากอินโดนีเซียเนี่ย ซึ่งออปชันจริงๆเนี่ยมันคือเบาะผ้านะคุณรู้ไหมมันคือเบาะผ้าแล้วก็ Toyota Thailand ก็ไปเอาหนังมาหุ้มให้มันเป็นเบาะหนังสำหรับรุ่น V นะครับ ทีนี้ข้อดีของผู้ที่ซื้อรุ่น V ไปก็คือคุณได้เบาะสองชุดนะ ถ้าคุณเบื่อหนังคุณถลกแม่งออกเลย ข้างล่างมันคือเบาะผ้านะ มันไม่ใช่ฟองน้ำนะ มันเป็นเนื้อผ้าแบบรุ่น G อ่ะ เออ นะครับ เท่ากับว่าเวลาหนังมันมีปัญหา มีรอยขาด มีแตกลายงาไม่สวย หรือว่าเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะ คุณถลกหนังออกปุ๊บ คุณได้เบาะผ้าอันใหม่มาเลยนะฮะ ไม่ต้องไปเสียเงินหุ้มใหม่ นะฮะ อันนี้คือข้อดีของเบาะรุ่น V นะฮะ อันนี้คือบอกเป็นข้อมูลหลายๆท่านไม่รู้นะฮะ เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะฮะ เป็นมันจะ D shape ก็ไม่ใช่นะฮะ คือตูดมันจะจะตัดตัดหน่อยๆนะ แต่มันก็ไม่ได้ตัดแบบเห็นได้ชัดนะฮะ แล้วก็มี multifunction นะฮะ มีปุ่มควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะ หรือว่า Multi Information Display นะที่อยู่ตรงกลางตรงนี้หน้าจอขนาด สี่จุดสาม นิ้วนะฮะ เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับผมจะแสดงข้อมูลการขับขี่อัตราการสิ้นเปลืองระยะทางนะฮะ แล้วก็สกอร์การขับประหยัดน้ำมันมันจะมีลำดับหนึ่งระดับสองระดับสาม แล้วก็มี ถ้าตั้งเวลานะ ตอนเช้ามันจะขึ้นว่า Good morning นะฮะ ฮัลโหล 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 ตอนเช้าเนี่ยฮัลโหล แต่ถ้าตอนเย็นจะเป็น Good evening นะ จะเป็นการต้อนรับเราเวลาเราขึ้นรถสตาร์ทนะ เออ ซึ่งหน้าจอตรงนี้มันก็แสดงผลนะ แล้วสามารถตั้งวันเกิดได้ด้วยนะ มันจะแจ้งเตือนวันเกิดของเราเว้ยนะสมมุติว่าเราคุณตั้งวันเกิดเอาไว้นะครับเวลาถึงวันที่กำหนดไว้มันก็จะขึ้นเตือนว่าวันนี้วันเกิดเรานะฮะซึ่งมันมันใส่ใจนะถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมันดีต่อใจนะมีคนอวยพรวันเกิดให้ตอนสตาร์ทรถอะนะครับโอเคตัวเบาะนะฮะเบาะปรับได้หกทิศทางสูงต่ำได้เดินหน้าถอยหลังได้พนักพิงปรับได้นะครับใช้มือนะฮะใช้มือเป็นก้านใช้มือนะครับผมพวงมาลัยนะครับสำหรับพวงมาลัยเนี่ย ไม่สามารถดึงเข้าหาตัวได้ปรับได้สองทิศทางคือขึ้นกับลงนะฮะเออนะตรงนี้ก็ต้องมาปรับให้มันเข้ากับรูปลักษณ์ของคุณนะคุณตัวสูงตัวยาวตัวสั้นตัวท้วมอะไรก็แล้วแต่นะก็ปรับให้มันเข้ากับสรีระของคุณนะทีนี้เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะฮะการสตาร์ทรถของรุ่น V เนี่ยจะเป็นปุ่ม Start Stop นะฮะก็คือเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนะคุณไม่ต้องเอากุญแจออกมาเสียบนะครับก็จะดูไฮโซหรูหราแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำแล้วก็เป็นที่เปิดประตูซ้ายขวานะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะสามารถควบคุมได้จากฝั่งคนขับเนาะแล้วก็ด้านซ้ายของพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีการเปิดปิดระบบแอร์หลังนะฮะอ่าก็ถ้าคุณไม่ต้องการให้แอร์หลังมันทำงานก็กดปิดได้นะครับจากฝั่งคนขับเลยนะแล้วก็มีระบบ วี เอส ซี นะสามารถเปิดปิดได้ อ่าจากฝั่งคนขับเลยแต่ว่าเปิดไว้เหอะดีแล้วนะเวลาฉลับน้ำจะได้ไม่หลอนนะฮะตรงกลางนะครับมาพร้อมเครื่องเล่นขนาดเจ็ดนิ้วนะครับผมก็เป็นเครื่องเล่น Entertainment ดี วี ดี Bluetooth นะฮะ ดี แอล เอ็น เอ หรือว่า Mirror Link อะไรก็แล้วแต่น่ะนะที่เขาเรียกเรียกกันน่ะสามารถ cast หน้าจอขึ้นหน้าจอวิทยุในรถได้แต่ระบบไม่เสถียรนะฮะระบบไม่เสถียรนะครับเพราะว่าผมเคยใช้ของเดิมติดรถมาหงุดหงิดมากหงุดหงิดจริงๆนะเวลาเราเชื่อมต่อ Mirror Link หรือว่า Mirror Cast ขึ้นไปเนี่ยมันเล่นได้สักพักหนึ่งมันก็หลุดเล่นได้สักพักหนึ่งมันก็หลุดนะฮะซึ่งผมเข้าใจว่ามันเป็นเทคโนโลยีเก่ามันไม่ใช่ Android นะฮะเออมันก็เลยแบบได้อะไรไม่เต็มร้อยแต่ฟังก์ชันมันเยอะจริงยอมรับเลยฟังก์ชันเยอะมากนะฮะทั้งเครื่องเล่น ดี วี ดี นะฮะเป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ Mirror Cast Mirror Link ได้นะครับมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ต่อนะฮะเออมีแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแต่ไม่ได้ใช้นะครับเออผมก็เลยเปลี่ยนเป็น front Android นะฮะราคา ห้าหกพัน บาทจบเลยทีนี้ปัญหานั้นจบนะฮะซึ่ง front Android มันสามารถที่จะต่อกล้องหลังติดรถได้แต่ต้องไปซื้อสายแปลงนะครับแล้วก็ต้องไปซื้อปลั๊ก unlock เวลาเราเข้าเกียร์แล้ววิทยุมันจะเล่นไม่ได้ต้องไปซื้อปลั๊ก unlock มานะฮะเพื่อปลดล็อกตรงนั้นออกเออตรงนี้ก็ชีวิตก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะฮะสำหรับ front เปลี่ยนเถอะเนาะ front ตัวนี้มันตัวเดียวกับตัว Camry S Sport นะฮะผมแจ้งเป็นข้อมูลนะก็ถ้าจะซื้อเปลี่ยนก็ไอตัวนี้เก็บไว้ดีๆนะฮะมันมันมีมูลค่านะมันเป็น front ตัวเดียวกับ Camry นะเว้ยเออนะครับช่องแอร์นะฮะตรงนี้ก็ช่องแอร์เป็นสี่เหลี่ยมๆนะคล้ายๆ Toyota Vios นั่นแหละถัดลงมาเป็นระบบปรับอากาศนะครับมีระบบออโต้เนาะแสดงผลเป็นดิจิตอลนะฮะสามารถปรับอุณหภูมิได้นะปรับอุณหภูมิก็คือหมุนๆตรงนี้นะครับถ้าคุณ ไม่ใช่เปิดออโต้แรงลมจะปรับได้อยู่ประมาณห้าระดับนะฮะก็คือมีเบาสุดกับแรงสุดแล้วก็ตรงกลางนะฮะมันก็จะมีห้าระดับนะแต่ถ้าคุณเปิดออโต้แรงลมของคุณก็จะเปลี่ยนจากห้าระดับเป็นสามสิบหกระดับเอออันนี้คือข้อมูลที่เป็นข้อมูลลับนะฮะต้องบอกว่าเป็นข้อมูลลับถ้าคุณเปิดระบบออโต้เนี่ยแอร์จะแอร์จากห้าระดับจะเป็นสามสิบหกระดับซึ่งเราไม่รู้หรอกเนาะเวลามันแสดงผลมันแสดงแค่ขีดเดียวสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดใช่ไหมแต่จริงๆมันมีสามสิบหกระดับเว้ยเวลามันเย็นจัดๆเนี่ยเบอร์หนึ่งก็จริงแต่ลมแม่งแทบไม่ออกเลยนะฮะผมเคยสังเกตนะหรือว่าเบอร์หนึ่งก็ตามเบอร์หนึ่งเนี่ยแต่แรงลมออกเท่าเบอร์สองก็มีนะครับผมแรงลมก็จะเปลี่ยนไปนะสำหรับโหมดออโต้นะก็มีโหมดปรับทิศทางลมแรงต่างก็ใช้งานง่ายไม่มีปัญหาอะไรนะถัดลงมาด้านล่างเป็นเกียร์ ซี วี ที นะฮะเกียร์ ซี วี ที มีโหมดบวกลบให้สำหรับเอาไว้ขึ้นทางลาดชันนะฮะเป็นใช้ระบบ Engine Brake อะไรพวกนั้นนะเวลาลงเขานะก็จะมีโหมดบวกลบให้นะสำหรับการเล่นเกียร์ change เกียร์นะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นคันเกียร์ไม่ได้อยู่ตรงนี้คันเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะเกียร์มันจะอยู่ตรงนี้เว้ยแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันอินโดกับไทยมันจะอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งการออกแบบก็จะแตกต่างกันนะฮะแล้วก็มีชั้นวางของอะไรต่างๆมาให้เยอะแยะนะที่พักแขนตรงกลางไม่มีนะต้องไปซื้อเพิ่มเจ็ดร้อยกว่าบาทแปดร้อยกว่าบาทไปซื้อเพิ่มนะแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะมันจะมีที่พักแขนนะมีแบบฟังก์ชันมีสาย ยู เอส บี เสียบได้อะไรประมาณนั้นนะคุณก็สามารถใช้ได้นะถ้าไม่ใส่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับผมก็ตามนั้นเนาะแล้วก็ที่ใส่ของนะฮะตรงนี้ที่ใส่ของก็จะมีช่องลมเย็นนะฮะอ่ามีช่องลมเย็นคล้ายๆ Toyota Revo นะที่มีนะรุ่น G อ่ะนะมันก็จะมีช่องลมเย็นนะฮะเอาลมจากแอร์เนี่ยเป่าเข้ามาในกล่องนะเพื่อที่ว่าทำให้อุณหภูมิน้ำในขวดมันเย็นแล้วก็ทานอร่อยนะฮะแต่มันไม่เย็นเจี๊ยบนะแล้วก็มีเก๊ะใส่ของด้านล่างให้อีกนะสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะอ่าใส่ของผ้าห่มอะไรก็แล้วแต่นะพับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็มีถาดด้านล่างตรงนี้อีกนี่ มีถาดใส่ของด้านล่างไว้ใส่รองเท้าสำหรับคุณผู้หญิงนะก็ใส่รองเท้าได้เอารองเท้าใส่แล้วก็สไลด์เก็บเข้าไปนะฮะเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะเอออันนี้หลายๆท่านไม่รู้ว่ามีถาดนะเออมีเฉพาะฝั่งคนนั่งข้างนะสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็มีเท่านี้แหละประมาณนี้นะฮะส่วนด้านหลังก็อย่างที่บอกไปมีจอนะมีจอเพดานนะซึ่งมันสามารถที่จะ mirror cast หน้าจอมือถือแยกจากด้านหน้าได้นะเว้ยเออแต่ว่าก็ไม่เสถียรอยู่ดีนะฮะใช้ไปสักพักก็หลุดก็ค้างก็หงุดหงิดนะฮะก็ประมาณนั้นนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อหูฟังอินฟราเรดได้นะคุณต้องไปซื้อแยกอีกนะมันไม่มีแถมมานะเชื่อมต่อหูฟังอินฟราเรดได้หรือถ้าต้องการใช้วิทยุต้องการใช้ลำโพงในรถก็ปรับคลื่น เอฟ เอ็ม ให้มันตรงกันนะอ่ามันจะมีคลื่น เอฟ เอ็ม ให้ปรับให้ปรับให้ตรงกันนะวิทยุด้านหน้าด้านหลังแล้วเสียงด้านหลังก็จะออกลำโพงในรถนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมศึกษามานะเพราะผมใช้อยู่และก็หงุดหงิดมากนะครับสำหรับ front ตัวนี้แล้วก็ไอตัวนี้นะก็เปลี่ยน front เป็น Android นะฮะแล้วก็ทำให้มันเชื่อมต่อด้านหลังได้จบชีวิตดีขึ้นเยอะนะครับโอเคสำหรับการนั่งโดยสารไม่มีปัญหาเบาะแถวหน้านั่งสบายอยู่แล้วแถวกลางปรับปรุงนิดหน่อยไม่มีที่พักแขนไปหาตุ๊กตามาวางได้นะครับส่วนแถวหลัง นั่งได้สองท่านไม่อึดอัดนะฮะไม่อึดอัดถ้าตัวใหญ่นั่งก็นั่งได้ผมนั่งได้ตัวผมเนี่ยร้อยแปดสิบห้านั่งได้นะครับแต่ว่าหัวเข่าอาจจะติดติดหน่อยพื้นที่ศีรษะอาจจะมีเหลือไม่เยอะนะฮะแต่ถ้าตัวเล็กกว่าผมเนี่ยนั่งสบายเลยนะนั่งสบายเลยการพับเบาะอะไรเนี่ยพับได้แบบเรียบร้อยนะครับด้านหลังมันจะพับเก็บลงไปใต้เบาะแถวที่สองนะเพิ่มพื้นที่การขนของได้เยอะเยอะมากๆนะฮะวางอะไรได้เยอะมากนะครับผมสำหรับ Sienta รุ่นนี้นะโอเคเดี๋ยวออกไปสรุปด้านนอกครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับจากเจ้า Sienta คันนี้ว่ามันคุ้มยังไงนะหนึ่งเลยระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยมีมาให้แบบเยอะมากนะฮะช่วงล่าง วี เอส ซี นะครับระบบการลื่นไถลนะ วี เอส ซี ระบบ Traction Control ระบบเบรก เอ บี เอส กระจายน้ำหนักนะฮะกระจายแรงเบรกต่างๆ นานามีมาให้ครบเลยนะที่เป็นพื้นฐานของรถ Toyota รุ่นพี่ในรุ่นนี้มีหมดนะฮะถุงลมนิรภัยมีให้สามตำแหน่งคู่หน้านะฮะข้างบนนะสองลูกแล้วก็หัวเข่าคนขับอีกลูกหนึ่งนะเป็นสามใบนะครับผมแล้วก็ด้านในเบาะนะฮะเบาะที่เป็นเบาะหนังเนี่ยถ้าคุณเบื่อหนังคุณถลกหนังออกก็กลายเป็นเบาะผ้าทันทีนะครับคุณไม่ต้องไปเสียตังค์หุ้มใหม่นะอันนี้คือของแถมที่โตโยต้าไม่ได้บอกมานะฮะแล้วก็ออปชันด้านในมีมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับพวงมาลัย multifunction แอร์ auto นะฮะจอเพดานเครื่องเล่น ดี วี ดี ที่เป็นเครื่องเล่นเดียวกับ Camry S Sport นะฮะสามารถเชื่อมต่ออะไรได้หลากหลายมากๆนะฮะแต่ก็ไม่ได้ดีสักอย่างเลยนะโอเคนะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะซึ่งไม่มีระบบปิดไฟนะฮะก็จะมี auto และไฟหรี่แล้วก็ไฟใหญ่เลยนะฮะถ้ารำคาญมากๆก็เปิดไฟหรี่ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลสนใจก็โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะแวะมาชมคันจริงก็ได้ที่โชว์รูมห้าสินวัดถนนราชพฤกษ์มาลองขับดูก่อน รับรองว่าจะติดใจนะฮะถึงรถมันจะอืดๆหน่อยแต่มันเหมาะกับครอบครัวจริงๆนะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนั่งได้เดินทางสะดวกนะฮะถึงเครื่องมันจะอืดๆหน่อยแต่มันประหยัดน้ำมันดีนะครับผมรองรับ อี ยี่สิบ ด้วยน้ำมันโคตรถูกนะ สิบหก บาทต่อลิตรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรคอยติดตามกันชมกันไว้นะฮะกด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ